กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ตอนนี้อยู่ที่นานะคะ มานานะคะ <laughs> เบิ่งที่ละบรรยากาศ โอ้ย ลมมื้อนี้ ตั้งแต่มาวันที่ 26 27 นะครับ ร้อนตอนกลางวัน มีวันนี้แหละเย็นหนาวนะคะ มื้อนี้ออกมานาพี่น้อง ค่ำมาประมาณ 5 โมงแลงออกมานา ออกมาสูดบรรยากาศ โอ้ย ดีคัก ว่าสิมาหาเบิ่งบักม่วง มีแต่ต้น มันบ่มีหน่วยนะคะ นี่อยู่นา อยู่นา บรรยากาศพี่น้อง หลายๆ คนถามว่าอยู่บ้านเฮาหนาวบ่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย หนาวลมวือวืออยู่ ฤดูนี้ก็เก็บเกี่ยวหมดแล้วนะคะ นี่นาของผู้ใหญ่นะคะ เก็บเกี่ยวหมดแล้วพี่น้อง อากาศดีดี มาโต้ลมหนาว มากับเบิ่งทางเขา รถล้างใหม่ๆ แดงมืด <laughs> นะคะ อากาศดีพี่น้อง อากาศดีดี ลมวือวืออยู่ แต่อยู่นานี่ก็บ่ค่อยได้ออกมา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่ได้ค่อยได้ออกมา เพราะว่าตะกี้พ่อใหญ่ออกมาซุมื้ออยู่ เพราะว่าเพิ่นมีไก่ ซุมื้อนี้ไก่เบิดแล้ว ถุนคอกไก่ เพิ่นก็เลยบ่ได้ออกมานะคะ นี่ต้นมะขาม นี่ อันนี้ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงอ้อมเถียงอยู่พี่น้อง ยามมันสุกมันหล่นเต็มอยู่ แซ่บว่าซั่น กินบักม่วงบ่ายข้าว <coughs> อันนี้ไผ่ พ่อใหญ่เอาไผ่มาปลูก ต้นไผ่ ไผ่ลูกลมค่ะ มีบาดาลพร้อมเด้อ นาข่อย อากาศดีดี กะสาน้ำ ตะกี้มีไก่ มีไก่ พ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงไก่ไว้ ทีนี้ก็เหมิด คนมาลักนำล่ะ พอเหมิดแล้วก็เลยบ่ค่อยได้ออกมา ข้าวขึ้นเล้าแล้ว แล้วก็เลยบ่ได้ออกมานำ หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง ปีนี้เฮ็ดนาบ่ปานใดว่าซั่น ได้ข้าวน้อย แล้วก็ได้หยังล่ะ ได้ข้าวน้อย หญ้าก็เยอะ มีตะไคร้ด้วย ตะไคร้ กอตะไคร้บ่ได้ปลูกไว้พ่อใหญ่แล้วปลูกไว้ ต้นมะกรูดก็มีเด้อ ไปหาหยังเนาะ เนาะแกม ไปสิมืดๆ ฮะ ไก่เขาเจ้าหรือเปล่า พ่อใหญ่ว่านาเฮาไก่หมดเลยเด้ เถียงนา <laughs> พอได้อยู่ได้เซา ห้องน้ำพังหมดแล้ว นี่เป็นบาดาล แต่ว่าบาดาลพังไปแล้วพี่น้อง ใช้บ่ได้แล้ว ตะกี้น่ะบ่โยงน้ำบาดาลเย็นเย็น อาบน้ำบาดาลนี่เว้ย เย็นว่าซั่น นี่คอกไก่นะฮะ บรรยากาศยาม 5 โมงแลง ตะกี้นั่นต้นกล้วยอ้อมสระเลย ตายมาแล้ว สระน้ำ เฮ้ย เวลาลมมือพี่น้องเอ้ย ฟังเสียง เออ อากาศดี สุดอย่างน้อย ได้อัน <coughs> มะกะโทกโลก เสาวรสเพื่อนเอามาให้นะคะ ขอหมู่มาให้ นี่น้องน้ำ มีปลาบ่บุ บ่แน่ใจเห็น ใช่ หมดไป
เฮ้ย บักเขือเหลืองเต็มถุงเลย
ใส่ ไปเก็บมาได้ใส่
ไปเก็บมาแล้วต้นมันอยู่หั่น
บักกะทกโลกกะแบ่งกับแม่ผู้ละครึ่ง อุ้ย เพิ่นมีมะขามอยู่เลย
เออ นี่เดี๋ยวแม่เห็นอยู่เด้
เออ ต้นมะขาม
ใกล้สองต้น
ข่าก็มี เออ หน้าพ่อใหญ่แล้วก็ยาวไปสุดลูกหูลูกตาข้างหลัง แล้วก็นี่ก็แม่น ของคุณตานะคะ พ่อใหญ่จำเนียน อนาคตอาจจะเป็นของช้างชวนชิม <laughs> เออ คักหลาย ทางเขาตะกี้ โอ้ย หญ้าหลายว่าซั่น อยากตกกันแทกกับพวกนั้น เออ ลม ต้นบักบกมีหน่วยบ่ บ่ได้พาไปเบิ่ง บักบกมีสองต้น ต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นหน้าข่อย พูน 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 พูนก็ต้นหนึ่ง ฮะ บักบกเต็มเลยบ่ เอ้ย เอ้ย ต้นนี้ยังบ่ปานใดเลย ต้นพูน ต้นพูนเห็นบ่เนี่ย นั่นน่ะ ต้นหน้าเฮา พูนเห็นบ่เนี่ย เออ นั่นล่ะ นั่นจังกินได้ จังหน่วยใหญ่ ต้นบักบก อ่ะ ญี่ปุ่นน่ะจังเป็นแบบว่าเป็นขน ต้นมะม่วง เย็นแล้ว หนาวนะพี่น้องหนาว เสียงขยะของใส่นะ ตะเวนก็กำลังตกดินพี่น้องนะ อากาศดีดี มันต้นหยังเนาะนี่ ต้นหยังเราเท่านี่ ต้นหยัง ต้นเขียว ฮะ บ่แน่ใจว่ามีบ่น่าจะมีหรือบ่มีก็บ่รู้กันน่าจะมีอยู่แต่เพิ่นบ่เอาไม้ลงดอกเนาะ เออ เฮ้ยเลิกเด้อ3 เมตรพุ่นนี่ เออ ว่าแต่ว่ามันอาจจะตื้นขึ้นมาแล้วตะกี้มัน3 เมตรอีหลี มันยกตั้งแต่10 ปีที่แล้ว จับกันไปเด้อ สิปิวแล้วว่าซั่น
จับกันไว้
จับกันไว้สิปิวแล้ว
โอ้ยหนาว
หนาวหนาวหนาว อากาศดีพี่น้อง
แบบ
ลมบือบือ
เออลมว้อยว้อยดีว่ะ
ยืนใจลอย อากาศดี อุ้ยหนาว มันน่ะโทรศัพท์กับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็มันตีหนาวอยู่เลยพี่น้อง
อุ้ยฟังเสียงลม
เออเบิ่งผมข่อยรถเนี่ย
ฟังเสียงสายลมตก
หนาว มีแนวทุบปะ มีแนวทุบปะ
โอ้ย ตายแล้ว
โอ้ยแต่เป็นแล้วต้นใหญ่ๆใช่ไหม สนับสนุน มันหน้าข่อยมีสองต้นตะเกียนเกี่ยวเขาโอ้ย เก็บประสัน เจ้าฉีข้านทุบแล้วเอามาพาอยู่เถียงหน้าพี่ ลม คนกำลังเข้าบ้าน ฮะ ถือกลับหรือเปล่า ไปพี่น้องกลับ พามาออกไปเล่นตรงหน้าไปสั่นเหรอพี่น้องเอ้ย เออ อากาศ บรรยากาศได้ไปอำลาพาจากพี่น้องพบกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า ยูยาโซพี่น้องยูยาโซ
ข้างออกมา โอ้ย ค่อยๆบื้นไป
เออ ทางออกหน้าเลยพี่น้อง ทางเขาทางออก มันเป็นห้องทางกลางมันก็เลยสูง
อืม
ผู้ใดเห็นคนท้องบ่แนะนำให้มาเด้อ ทางบ่ค่อยดีปานใด เอาเปิดกระจกขับรถเลย อากาศดีดี เย็นกว่าแอร์อีกเด้อ
บรรยากาศแบบดีแฮง โอเค เดี๋ยวไปฮอดทางขี้หินแห่ได้ถ่ายเบิ่งไหม นี่ได้ฮอดแล้วขี้หินแห่